ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ตอนเช้าๆเนาะบรรยากาศเย็นสบายนะครับครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็พบกับพี่น้อง เอฟ ซี คุณลุงตั่นคนบ้านนา เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ นำสูตรหวยมาฝากนะครับก็เป็นการ วิเคราะห์นะครับสูตรเด่นล่างหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ ถือว่าทำคลิป ให้พี่น้องได้รับชม ช้านิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ภารกิจเยอะมากนะครับช่วงนี้นะครับก็ เลย ไม่มีเวลานะครับในการ วิเคราะห์นะครับแต่ก็ อันไหนที่ต้องทำนะที่ต้องทำก่อนอย่างเช่น หวยฮานอยแล้วก็หวยลาวเนี่ยอันนี้ต้องทำเพราะว่า ออกรายวันนะหรือว่าราย วันเว้นวันนะมันต้องทำนะครับส่วน หวยรัฐบาลเนาะก็ เดือนหนึ่งก็สองครั้งนะครับก็เลย ต้อง เลทไปนิดนึงนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนลักษณะนะครับของสูตรใน งวดนี้นะครับจะเป็น รูปแบบไหนนะครับก็ไปติดตามรับชมกันเมื่อวันที่ หนึ่ง เมื่อวันที่สิบหกเนาะ สิบหกสิงหาคมนะครับหวย รัฐบาลนะครับมารางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ สี่เจ็ดหนึ่งเนาะ สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสองนะครับก็ สองตัวล่างก็คือ เลขท้ายสองตัวนะครับก็คือหกเจ็ดนะครับ อ่า ส่วน อ่าเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือ สี่สามหนึ่งครั้งที่สองก็คือ เจ็ดสามเก้านะครับ ส่วนเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งก็คือ เจ็ดสามเจ็ด ครั้งที่สองก็คือ เจ็ดสี่สองนะครับ อ่านี่ก็คือ อ่า กลุ่มตัวเลขนะครับที่จะมาหาผลลัพธ์นะครับ อ่า การหาผลลัพธ์นะครับเราก็จะเอา ตัวเลขดังกล่าวนะครับมาบวก จับคู่บวกนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้ผลลัพธ์นะครับ งวดนี้นะครับลุงตั่นจับคู่ คู่ที่หนึ่งเนาะคู่ที่หนึ่ง จะใช้ หลักหมื่นนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักหมื่นก็คือ ตัวนี้นะครับ หลักหมื่นนะครับไปบวกกับ หลักหน่วยนะครับเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ก็คือตัวนี้นะครับ อ่าก็คือเจ็ดกับสองเนาะเจ็ด บวกสอง นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งก็จะใช้ หลักร้อยนะหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ กับ หลักร้อย เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะ ก็คือเจ็ดกับเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเนาะ ทีนี้ก็ มาดูผลลัพธ์ นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็ เจ็ดบวกสอง เจ็ดแปดเก้าเนาะก็ได้เก้านะครับ บวกลบหนึ่งเก้าศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นแปดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ด เป็นสิบสี่ สิบสี่นะครับ บวกหนึ่งเป็นห้า ลบหนึ่งเป็นสามนะครับอ่าก็ได้ อ่าได้กลุ่มตัวเลขมานะครับ อ่าก็เอามาหาเลขเด่นนะครับแล้วก็ จับชุดนะครับ ต่อไปเนาะ มาดูเด่นนะครับ เลขเด่นนะครับ อ่าเด่นนะ งวดนี้นะครับลุงตันให้ เด่นสามเนาะเด่นสาม ห้า แปด แล้วก็เก้านะครับ อ่า ทีนี้ก็ เรามาดูชุดสองตัวนะครับ อ่า ชุดสองตัว ชุดสองตัวเนี่ย ลุงตันจะจับแบบ เก้าประตูเลยนะครับอ่าจับ ไขว้นะครับ ให้เป็นแบบเก้าประตูเลยนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ นะครับ อ่าสามแปดเนาะ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ อ่านี่ก็เป็น อ่ากลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็มองนะครับ มอง ตัวเลขมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็ ตัวเลขที่ ลุง จัดวางลงนะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็อย่าลืม ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรที่ได้รับชมไปนะครับ ลุงตันก็ นำ กลุ่มตัวเลขนะครับ สามกลุ่มหลักๆเนาะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือ เลขรางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งหกตัวนะครับอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง แล้วก็ อันที่สองก็เลขท้ายสองตัวนะครับแล้วก็ อันที่สามก็คือกลุ่มเลขหน้า เลขท้ายสามตัวนะครับอันนี้คือกลุ่มที่จะเอามาหาผลลัพธ์นะครับ อ่าก็จะ เอามาจับคู่บวกนะครับได้ผลลัพธ์มาแล้วก็ เอามาทำสูตรให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ส่วนลักษณะการวางตัวเลขนะครับอรอบนี้ลุงตั่นก็จะ วางตัวเลขแบบเก้าประตูนะครับ ถ้าเกิดมันออก ตัวเลขในกลุ่มผลลัพธ์นะครับ มันก็จะได้ไม่หลุดเนาะ ถ้าออกมาแนวนี้ก็ต้องเข้านะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่า จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาก็ เฉียดฉิวไปนะครับ ก็ท้ายนี้ครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าว่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่ง เพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ